รถพี่จุ๋มตอนนี้ไม่จะกงหมา เพราะว่าไปรับหมามาเนาะไปธุระเรื่องหมามาบัดนี้ สิแกล้งอังญ่าพี่น้อง สีบอยแล้วขึ้นรถสิแล้วเปิดประตูรถบางนู้นแล้วบ่มีหม่องนั่งบ่มีเบาะนั่งนะมีแต่กงหมา แล้วสิว่าจังได เลิกงานวันนี้กี่โมงพ่อ วันนี้เราจะไปรับน้องหมาที่คลินิกต่อนะจ๊ะ รับน้องหมาส่งไว้ที่บ้านก่อนสองตัวแล้ววันนี้พี่จุ๋มกับพี่กายเนี่ยจะมีงานต่อน่าจะยาวถึงเย็นเลย งานหมา งานหมาหมา งานยุ่งงานเยอะเพราะให้ข้าวลูกๆที่บ้านเสร็จแล้วต้องรีบออกมาเลย น่าจะยาว เดี๋ยวไปดูกัน
งานช่วยเหลือที่ทุลักทุเลมากเลย บีบหัวใจด้วยอะไรหลายๆอย่าง
ทั้งบีบหัวใจทั้งแบบสงสารหมาทั้งแบบ
มันทุลักทุเลความ
ทุลักทุเลด้วยแล้วก็มีแบบมีความโมโหด้วยว่าทำไมคนเรามัน
หลายๆอารมณ์
เออหลายอารมณ์ ตอนนี้อยู่ในรถกี่ตัวสี่ตัว
ทั้ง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 ที่พวกเราก็ไม่ใช่ มีความชำนาญการหรือว่าเป็นเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงเลยนะ
อืม
แต่ว่าจิตอาสาก็หรือว่าเสือก็ใช่นะ
เออก็เสือกแหละ
สมมติก็เสือกอะไร
เราไม่ได้เสือกเรารับเราเออ ทนเห็นไม่ได้แล้วบวกกับเรามีนโมเอ่อ หมายถึงว่าเป็นแบ็คหลังให้เราแบ็คหลังว่าเออช่วยเหลือเราก็คือเป็นสะพานบุญด้วย ประสานงานแทน
จากจากพฤติกรรมพฤติกรรมที่เขาไปสอบถามกับคนที่ประสานมาเนี่ยต้นโพสต์เนี่ย มันเป็นเรียกว่ามันเราไปช่วยไม่ได้นะ
อืม
เพราะว่ามันดูแล้ว น้องๆสุนัขเหล่านี้อาจจะ มีอันเป็นไปในภายภาคหน้าเราเลยต้องรีบไปช่วยซะก่อน
เอออ่ะได้รับอันตรายเออ
ต้องรีบไปช่วยซะก่อน
ต้องรีบช่วยออกมาให้เร็วที่สุดเออ
อ่าก็ด้วยความทุลักทุเลแหละแต่ก็เขาก็ยังดีอยู่เขาประสานงานให้
เออ อ่ะใครจะอ้วก
ทางเทศบาลมายิงยาสลบ
เออมีมีคนอ้วกแล้วหนึ่งพ่อ
อืม
เออดีถาดรองอยู่
ตอนนี้รถพ่อเขาเรียบหมดแล้วตอนนี้
เออรถพ่อนี่ก็เป็นบรรลบทุกหมาแล้วนะจ๊ะ
อืม
ทำไงได้เราก็เรารักหมาพ่อ
มันก็รักหมดนั่นแหละ สัตว์
เออ
รักสัตว์แล้วรักหมดนั่นแหละแต่ว่า
แต่โมโหไอ้นั่นนะไอ้ที่บอกว่า จะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดถ้าปล่อยให้ออกมาเห็นออกมาให้เห็นโอ้โหอยากเห็นหน้าจริงเลย ถามชื่อนามสกุลก่อน คนลูกเต้าเหล่าใคร บ้านเมืองอยู่ที่ไหน จิตใจไม่มีเคยเข้าวัดเข้าวาเคยรู้จักคำว่าเมตตาไหม สะกดเป็นหรือเปล่า
ไม่คือการแก้ไขปัญหาควรจะดีกว่านี้นะ
อืม
คุณเป็นหน่วยงานราชการอยู่แล้วคุณก็ประสานหน่วยงานราชการที่ในการช่วยเหลือดูแล
อืม
ทางหน่วยงานราชการทางอบจหรือเทศบาลเขาก็มีสถานที่พักพิงมีหน่วยงานรับผิดชอบในด้านนี้โดยตรงอยู่แล้วประสานทางปศุสัตว์ด้วย
อืม อืม
เออ เอาไปไว้ตรงไหนสำคัญคือการควบคุม การกำเนิด
รับแล้วพี่เล็กจะพาเข้า academy แล้ว <laughs> พาเข้า academy แล้ว ไปดูอันนี้รอหมอตอนนี้หมอไม่อยู่รอหมอมาเจาะเลือด โอเคได้ไหม โอเค อุ้ยกรงว่างดีจังเลยน้องเล็ก
ค่ะ
<laughs>
ไปดูข้างหลังสิคะ
แต่ข้างหลังไม่ว่างแอนแอนอยู่เนี่ย
ไปนี่ก่อนเนาะ
จ้ะอยู่นี่ก่อน
โอ้ย
ไหวไหมลูก
ดึงรถไว้ให้
โอเค โอเค เสร็จภารกิจค่ะ ตอนนี้พี่กายกับพี่จุ๋มโอ้ยคือว่ามีตัวเดียวแห้งๆอ่ะ ว่าสิแวะเสื่อน เสื่อนไก่ไปฝากอันยายพี่
แต่ไกลเก่า
ยายพี่น้องไก่เก่ามันย่างมาสามมือแล้วแล้วบ่เอาบ่เอาบ่ มันผ่านไอ้หนองนาคำอยู่บ่
โอ้ยผ่านมาเสียหอดแล้วนี่
เอาเหรอ
หกสิบแล้ว
เอ๊ะเสือไปฝากยายเสร็จภารกิจแล้วค่ะพี่น้องมาแต่เรื่องอื่นอยู่เสร็จภารกิจแล้วงานพี่จุ๋มกับพี่กายเสร็จแล้วตอนนี้บ่ายสอง พอดีมันจีมันมันกับบ่ได้ไกลจากบ้านอังยาหลายเลยพากันแวะไปหาอังยาจักหน่อยจ้ะ จากที่บ่ได้ไปหาอังยาบ่มีคลิปลงเลยบ่ได้อัปเดตเลยยุ่งหลายพี่น้องเอ้ยคือว่าเนาะต้องทำมาหากินบ่บ่เฮ็ดก็บ่ได้ ก็เลยบ่มีเวลาไปหาน้องมื้อนี้มีมาโซนนี้โซนที่ไม่ไกลกันมากกับอังยา แวะไปเบิ่งจักหน่อย คือเก่า คันบ่ได้ผ่านมาก็บ่ได้บ่ได้แวะ แต่คิดฮอดนะคิดฮอดอยู่พี่น้องเอ๊ะแต่บ่มีของฝากแหมเอ๊ะปากทางมันมีนะขายนะขนมน่ะ แวะซื้อขนมไปฝากเรา
ข้างบ้านไม่มีขายเลยนี่ปากทางบ้านอัญญา ปากทางบ้านอัญญามีไส้กรอกขายเราจะไปซื้อไส้กรอกไปฝากอัญญากันค่ะ โอ้ยมีแค่สองขวด ไส้กรอกวุ้นเส้นไส้กรอกไก่ทอด แม่ไส้กรอกไม้เท่าไหร่ ยี่สิบบาท อันนี้เป็นวุ้นเส้นเหรอคะเปรี้ยวไหมนิดนิดเหรอมีวุ้นเส้นอย่างเดียวเหรอคะ นี่เราเป็นมา เท่าไหร่คะ การเลือกให้เลยแล้วก็จับเอาค่ะ เอาสักสามใหม่เนาะ สามไม้แล้วก็มีไก่ทอด ไอ้นั่นมะม่วงแก้วก็มีสาม โลร้อย ค่ะโอเคสามโลเดี๋ยวสี่สามอย่างแต่พี่หลังต้องมาที่นี่
มีผักด้วยแม่นี่ถุงเท่าไหร่
สามสิบค่ะ
ถุงละสามสิบเอา
หวานค่ะ
หวานมะม่วงมะม่วงสุกมะม่วงเปรี้ยวฝรั่ง
อัน
มะม่วงสุกพี่น้องไปกินบ่ ผู้เฒ่าสิมากพี่นะ บอกม่วงไปฝากยายกัน
แต่อันนี้ยังไม่หวานเจี๊ยบนะต้องไว้พรุ่งนี้
เหรอคะ
พรุ่งนี้เอาไว้หวานอันนี้
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้แกะจากไอ้แก้วขมิ้นค่ะ
เหรออันนี้อะไรอะคะน้ำดอกไม้
แก่แล้วอร่อยมากอันนั้นก็แก้วขมิ้น
อ๋อ
แต่ว่ามันยังยังไม่ฉ่ำ
อ๋อถ้าต้องให้รออีกวันหนึ่ง
วันหนึ่ง
อ๋อไม่ไปฝากคนแก่บอกให้แกกินพรุ่งนี้ได้เนาะเออค่ะ
ได้ได้ได้ค่ะ
ฝากคนแก่
อันเนี้ยอันนี้แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้นเหรอหนูไม่เคยได้ยินชื่อพันธุ์นี้เลย
จ้ะ
แค่พี่น้อง ปากทางเขาบ้านหลังย่าเนี่ยพี่น้อง ขุดพี่ไก่จอดที่ฟัง ของดองก็มีนะ ห่อนคักห่อนเนี่ย ห่อนโพดห่อนโพด เรียบร้อยแล้วเดินทางต่อจ้า ปากทางนี่แหละปากทางหมู่บ้านอังยาเนี่ยพี่น้องบ่ไกลดอก
ได้ยังไงตอนในภาค
ไปต้อนไปฝากก็ได้ใส่กอกไปฝากอังยาบอกเอาพริกหลายๆเป็นกำเอาพริกบอกหลายเลยบางค่ะ แล้วก็บักม่วงซุปแก้วอะไรแก้วอะไรไม่รู้อะไรนะอะไรชื่อซื้อบักม่วงคนบอกก็ถือ กับแต่ข้องไก่ไปฝากลูกน้อง <laughs> ฝากหมา มันบ่ค่อยมีแนวกินนี่พี่น้องอันบ้านอังยาเพิ่นเข้ามามันค่อนข้างนั่นนะ แล้วอยากแนวกินสิหายากจักหน่อยสินะ แล้วพี่จุ๋มก็ ผ่านมาเจออยู่ไก่มันบ่เป็นตะกินบ่อยากซื้อให้เรากินมันเป็นไก่น่ะจะเป็นไก่เก่าตรงบ้านแน่เลย โซ่อยู่หันก็เลยบ่กินบ่เอาไปซื้อมันมีตัวเดียวหลวงพ่อเนาะ เข้าทางหมู่บ้านแล้วจ้าเดี๋ยวเราไปเจออังย่ากันจ้าแล้วนั่งคุยกับพี่ไก่มานำทาง ว่า เอ่อ สีผ้ารับอังย่าม่าน มาเบิ่งกันต้นไม้อยู่ที่หม่องที่พี่จุ๋มซื้อไว้เนาะป่านนี้ต้นไม้ก็สิขึ้นหลายแล้วเพราะเดี๋ยวว่าโดนเนาะ ว่าสิพาอังย่ามาเบิ่งทีไปหาเบิ่งว่าต้นไม้มันขึ้นสิไปซับออกนะแต่บังเอิญว่าตอนนี้รถพี่จุ๋มตอนนี้มีแต่กรงหมา เพราะว่าไปไปรับหมามาเนาะไปธุระเรื่องหมามาบัดนี้ สิแกล้งอังย่าพี่น้อง สีบอยแล้วขึ้นรถสิแล้วเปิดประตูรถบางนู้นแล้วบ่มีหม่องนั่งบ่มีเบาะนั่งนะมีแต่กรงหมา แล้วสิว่าจังไดปกติอังยาเพิ่นเป็นคนบ่ บ่แม่นบ่บ่แม่นว่าบ่บ่มักหมา บ่ได้ว่าสร้างหมาแต่ว่าบ่ได้อินกับหมาคือจังพี่จุ๋มสินะแบบเพิ่นสิแบบ ขี้เดียดขี้เด้อไปนะคนสกปรกก็ขี้เดียดเป็นน่ะนะ แต่เบิ่งเด้อพี่น้องแล้วจะเบิ่งว่าสิว่าจังไดว่าสิฮ้องตายวักบาก็สินั่งหม้องได้ เดี๋ยวดูสภาพตอนนี้ก่อน ตอนนี้เด้อค่ะเด้อกำลังรถตอนนี้